สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องเขยใหญ่หนองบัวนะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อที่3แล้วครับ ผจญภัยในแดนมหัศจรรย์นะครับผม แดนมหัศจรรย์นะครับ 4คนครับมา4คนที่เก่าครับมื้อนี้4คนนะครับ ช่วงนี้ก็พักเที่ยงนะครับพักกินข้าว3โมง 3 โมงเช้า9 นาฬิกานะครับ อยู่ในป่าอินทผลัมอีก1วันนะครับเป็นวันที่3แล้ว ห่วยเสียงก็ยังเถ่าแก่มาแท้ ครับผมเบื้องนึงตกใจนะครับว่ามันนายจ้างมานะครับก็เลย ฟ้าวเก็บกล้องนะครับจวดจาดฟาดบึ้มเลยนะครับ นี่ครับอีเหลียงน้อยซิ่งเขานะครับผม เหลียงน้อยซิ่งนะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันนี้ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับของหัวหน้าตองนะครับ บ่าวตอง Channel อีกช่องหนึ่งนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเรานำเด้อ ครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับ โอเคครับว่าหลายๆมันใหญ่ยัง นี่ครับกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถยกเขานะครับ รถยกนะครับใส่ยกพาเลท ขึ้นรถ6ล้อนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3แล้วนะครับในการอยู่ในป่า อินทผลัมนะครับ ป่านี่ก็อยู่ประมาณ หลายไร่ครับ900 600ต้น ครับต้นนี้600ต้นนะครับ สำหรับ ความกว้างความยาวนะครับระหว่างต้นนะครับ ระหว่างแถวนะครับ8เมตรครับผมระหว่างต้นนะครับ ระหว่างต้น8เมตรนะครับระหว่างแถวนี่9เมตรนะครับผม สิพอดีพอดีเลยนะครับก็สิมีแสงแดด ส่องผ่านมานะครับ นี่ครับ แสงแดดส่องผ่านมาครับหมากจับดีครับผม สอบถาม ลูกพี่แล้วนะครับลูกสอบถามหัวหน้าแล้วเพิ่นว่า จงไว้กิ่งละ6ไนนะครับผม กิ่งละ6ไนนะครับ นี่ครับ กลางหนึ่งนั่นแหละครับกลางหนึ่งเด้อนี่ นี่ เกินกลางหนึ่งครับ นี่ครับ กลางหนึ่ง6หมากนะครับ กระชิดกปะนี่แล้วครับผม ดกครับ นี่นะครับอีน้อยซิ่ง รถอีเลียงน้อยซิ่งนะครับผม สีได้ยกได้ประมาณ50-60ถาดนะครับนี่ครับถาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพิ่นบล็อกเนาะ50-60บล็อกนะครับ พอเต็มแล้วก็จะเอาไปท้ายใส่รถไถนะครับโอ้รถไถครับ จอห์นเดียร์ 5090M นะครับ90แรงนะครับคุณ จอดทุกคนครับเป็นรถ ลากสาลี่นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีครับจะเข้าหน้าหนาวแล้วลมพัดดีๆครับเมื่อวานนี้ผมมีลมเลย วันนี้มีลมครับสบายครับสบาย ครับ ติดภูเขานะครับ อยู่หลังเขาเลยนะครับบ่มีคลื่นครับคลื่นโทรศัพท์ผมบ่มีคลื่นนะครับ055ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ แต่ว่าออกไปจากหุบเขานี่ก็สิมีคลื่นดีอยู่นะครับ พา พี่พาน้องนะครับมาเบิ่งครับก็สิมี หัวสปริงเกอร์2หัวนะครับ ต่อต้นนะครับผม หัวสปริงเกอร์2หัวต่อต้นครับ ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับความสูง นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆในสวนนะครับ เดี๋ยวไปท่านใดก็ อินทผลัมนะครับเต็มที่ หลายขนาด บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่ค่อยร้อนนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆนะครับผมเมื่อวานนี้ท้องฟ้ามีเมฆครับ โอ้นครับเห็นครับผู้ใดเห็นหยังบ่พุ่น บินเซินอยู่พุ่นครับ มันเป็นอีกาแล้วมันเป็นอีแร้งครับ บินเซินนะครับผม มาเป็นฝูงเลยนะครับ กินข้าวแล้วก็ มา อัดคลิปนะครับเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับว่าการเฮ็ดงานนะครับของแรงงานไทย ในอิสราเอลอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแบบใดนะครับในสวนอินทผลัมนะครับผม ในสวนอินทผลัมเพิ่นเฮ็ดงานจั่งใดนะครับ เพิ่นลำบากบ่เพิ่นเมื่อยบ่นะครับเฮ็ดงานก็เมื่อยคือกันทุกคนล่ะครับผม เฮ็ดงานเมื่อยคือกันทุกคน แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า เราสิเฮ็ดจั่งใดนะครับให้มันสำบายเราให้มัน บ่ยากบ่ลำบากบ่เมื่อยนะครับผม ครับตอนเก็บบ่เมื่อยดอกครับมันสิไปเมื่อยตอนเราลากเหล็กลงครับ นี่ครับ <coughs> ตอนเราลากเหล็กขึ้นรถนะครับหกล้อ จะมีรถหกล้อมารับเอานะครับ มีรถหกล้อมารับเอา คือจังหวะแหละครับมา4คนครับนายจ้างก็มาสั่งงานแล้วก็ไปแล้วนะครับ ประมาณบ่าย 2นะครับแล้วก็สิมาใหม่นะครับพร้อมรถหกล้อนะครับ มาขนเอานะครับ มื้อนี้ก็สิบ่ได้อยู่บ่ครับ7เหรียญนะครับ7เหรียญ เหรียญละ110กล่องนะครับผม เหรียญละ110กล่องนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างๆแล้วครับผม ห่างๆแล้ว อินทผลัมนะครับ ครับเริ่มห่างแล้วครับเริ่มเหี่ยวแล้ว อันนี้เป็นเก็บรอบ2นะครับ เพิ่นว่าเก็บรอบ2เพิ่นว่า เก็บรอบ2 นี่ครับบรรยากาศ หุบเขานะครับ ติดเขาเลย เห็นบ่ครับเห็นถ้ำบ่ครับ มีถ้ำนะครับมีเลี้ยงผามีเก้งมีกวางนะครับ อยู่ในหันนะครับผมนี่ครับ จะมีเก้งมีกวางในหันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นอยู่ครับ2ตัว เห็นอยู่2ตัวนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับว่าอีเหลียงน้อยนะครับ บังคับจังใดนะครับผมการบังคับอีเหลียงน้อยซิ่งนี่นะครับ ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถคันนี้ อย่างจวดอย่างเร็วนะครับ นี่ครับก็จะมีประตูเขานะครับ เป็นประตูเขานะครับ อึ๊บ นี่ครับ ก็จะมีขั้นบังคับอยู่นี่นะครับผม มีขั้นบังคับนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับคู่นะครับเพราะว่า ล้อนะครับผมล้อหน้าสองล้อนี่จะเป็นลักษณะ แยกการเคลื่อนไหวก็ยังไอ้ รถแมคโครนะครับผม คือรถแมคโครเนาะ นี่ครับคือซ้ายขวานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกตัวหนีบนะครับนี่ ตัวยกตัวหนีบนะครับ นี่ครับตามภาษาที่เพิ่นบอกไว้นี่ละอ่านบอกดอก ก็จะมีตัวคันเร่งคลัตช์นะครับ คันเร่งครับเป็นคันเร่งตีนนะครับผม คันเร่งเท้านะครับ คันเร่งเท้า ควบคุมโดยระบบไฮดรอลิกนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผม ครับผม <coughs> ยกนะครับ ก็สิรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ 400-500 โลนี่บ่ครับเบิ่งทรงอะนะ เพราะว่าการบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่า ตัวไฮดรอลิกก็บอกไฮดรอลิกใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ การใช้งานนะครับพองับตัวนี้ก็สิ เงือกออกนะครับ <coughs> นะครับก็สิเป็นก็ยังก้ามปูนะครับผมงับเข้างับออกได้ ล็อกต้นไว้นะครับ แล้วเราก็ย่างอ้อมต้นเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ครับผมตอนนี้หัวหน้ากำลังสิย้ายรถ ไถนะครับผม กับกล้องนะครับขึ้นมา ใกล้ๆนะครับ ว่าสิบ่ได้ย่างไกลนะครับผม นี่ก็รถไถก็เป็น 5090M นะครับจอห์นเดียร์นะครับผม90แฮงนะครับรถคันนี้ บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังครับลากอย่างครับลากสาลีอย่างเดียวครับ รถคันใหญ่ๆครับเอามาลากกันซื้อครับเป็นไงครับพี่น้องครับ ว่า ครับหัวหน้าตองกำลังเอามานะครับผม ไปครับไปเบิ้งเราอยู่ไกลด้วย เบิ้งครับรอครับใหญ่ครับ ฟังเสียงม่วนขนาดครับเสียงแน่นครับยังไม่รวมครับเครื่อง สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นอีกเช้ามือหนึ่งนะครับหัวหน้ากำลังเก็บอยู่นะครับลูกน้องเก็บมาเหมือนครับผม หัวหน้า ใส่แว่นก่อนหัวหน้าใส่แว่นก่อน
เหลื่อมตาเหลื่อมตา
<laughs>
เหลื่อมตาครับคุณนะคุณนะ เหลื่อมตาตัว
เหลี่ยมตาครับเหลี่ยมตา วันนี้ก็อยู่กับอีเลียงน้อยอีกก็ครับอีเลียงน้อย120ครับผม เลี้ยงน้อยซิ่ง120นะครับ ดูครับดูครับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วนะฮะ เลี้ยงน้อยซิ่ง120นะครับขับโดย หัวหน้าตองนะครับ Channel นะครับผม
มาสองเจ้า
บ่าวตอง Channel
ฝากกดแชร์กดไลค์
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ
วันนั้นเฮ็ดคลิปดอกฝากกดไลค์เด้อ
<laughs>
วันนั้นมีคลิปอยู่ฝากกดแชร์เด้อ
นี่ครับรถก็จะเข้าไปแบบนี้นะครับผมเข้าไปล็อกที่ต้นของ อินทผลัมเลยนะครับเราก็จะอยู่ใต้ร่มของเขานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเลิกงานแล้วเด้อครับบ่าย 2:30โอ้โห1 ชั่วโมงครับวันนี้ ปิดประตู